ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่า อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่มีแผนการที่จะเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กับมิเกล อาร์เตต้า เทรนเนอร์ชาวสเปนที่เหลือเวลา สิบแปด เดือนแต่อย่างใด โรมาโน่กล่าวว่า แฟนบอลบางคนถามผมเกี่ยวกับสัญญาของมิเกล อาร์เตต้าที่เหลืออยู่เพียง สิบแปด เดือน ในตอนนี้สิ่งสำคัญอันดับแรกของอาร์เซนอลคือการมุ่งเน้นไปที่ตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้และปรับปรุงผลงานในสนามให้ดีขึ้นโดยเร็วที่สุด ไม่มีข่าวเกี่ยวกับอาร์เตต้า พวกเขาไม่ได้เร่งรีบพวกเขามีความสุขมากที่ทำงานร่วมกัน อาร์เตต้ารักอาร์เซนอลและทุกคนในสโมสรก็มีความสุขกับเขามาก ดังนั้นมันไม่มีอะไรที่ต้องเร่งรีบ ทุกฝ่ายก็ผ่อนคลาย กุนซือเลือดกระทิงดุวัย สี่สิบเอ็ด ปีอำลาตำแหน่งสตาฟโค้ชของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามารับงานในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อปี สองพันสิบเก้า และพาอาร์เซนอลประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยและคอมมูนิตี้ชีลด์สองสมัย ปัจจุบันอาร์เซนอลอยู่ในช่วงฟอร์มตกหลังเอาชนะได้เพียง สอง เกมจาก แปด เกมล่าสุดในทุกรายการ และตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศไปเรียบร้อยแล้ว แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ